De Gea is back กลับมาแล้ว ทุกช็อตเด็ดจากทุกลีก แชมป์จัดไป ยิงสวยขนาดกล้องจับไม่ทัน เต้นฉลองกันมันส์ จัดไป ประเทศไทยมีสิ่งที่สวยงามเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นวันนี้แชมป์จัดไป จัดไปให้คุณครับช็อตเด็ดไทยพรีเมียร์ลีกบอลไทย เริ่มกันที่ไทยลีกก่อนครับช็อตเด็ดสวยดูไม่ทันราชบุรีจัดไปจากสุดไกล เกิดอะไรโชติพัฒน์พุ่มแก้วปีกวัย ยี่สิบหก ครับช็อตนี้พาราชบุรีชนะระยอง สองศูนย์ ขึ้นมาที่ แปด ส่วนระยองอยู่ที่ สิบสี่ เลขสวยของคุณวิวอ่ะสุขสันต์วันเกิดคุณวิววีโก้นะครับอาจัดไปความภูมิใจดาวแดนซ์ราดรี บี จี ฟอร์มทองวาริชชูทอง right back attack เหลืออีกแค่ สิบสาม นาทีฮะกระต่ายแก้วที่จบอันดับ สี่ ซีซั่นก่อน บุกมานำประจวบทีมกลางๆ สองศูนย์ แต่ช่วงท้ายต่อส้มไล่มา หนึ่งต่อสอง และโอกาสสุดท้ายวิสุดท้ายแตะเสมอ สองสอง ครับ บี จี อยู่ที่ ห้า ตามหลังอุทัยบางกอกท่าเรือและก็จ่าฝูงบุรีรัมย์ซึ่งเป็นทีมเดียวที่ไม่แพ้ใครแถมยังแข่งน้อยกว่าทีมอื่นๆอีก สอง นัด ถ้าชนะ สอง นัดที่เหลือก็จะทิ้งที่ สอง เป็นถึง เจ็ด แต้มลุ้นได้แชมป์ตั้งแต่แข่งไม่ถึง สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Let's fly to England จิงจอกสยามคำรามแล้ว Facundo Buonanotte attacking midfield พลิ้วฝ่าสองหล่อขวาเข้าซ้ายจัดไปประตูชัยเลสเตอร์ชนะนัดแรกในซีซั่นนี้แล้วครับพ้นโซนตกชั้นขึ้นมาที่ สิบห้า จาก ยี่สิบ ห้า ทีมลุ้นแชมป์ก็มีสิงห์วิลสิงห์เชล อาร์เซแมนซิและจ่าฝูงนกแดงลิเวอร์พูลคุมโดยอาร์เนสลอตซึ่งเปิดตัวด้วยสถิติดีๆเพียบ เป็นผู้จัดการคนที่สองในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีของสโมสรที่เจอแมนยูที่บ้านนัดแรกก็บุกไปชนะเขาเลย สามศูนย์ อ่ะอ่ะแต่ใครคิดจะด่าผู้จัดการเทนฮากชมโชว์นี้ก่อนนะจ๊ะว่าแมนยูอาจพังเพราะป๋าเกิน พี่น้องแชมป์จัดไปครับสล็อตนี่ยังเป็นผู้จัดการคนแรกในพรีเมียร์ลีกที่คุมทีมและก็ชนะเกมเยือน สี่ นัดรวดนะฮะสิบเกมแรกสล็อตจัดไปชนะ เก้า แพ้แค่หนึ่ง ซึ่งแชมป์จัดไปเคยเล่าไปตั้งแต่เดือนก่อนแล้วว่าลิเวอร์พูลจะดีขึ้นเมื่อไร้คล็อปอ่ะก็ไปชมกันได้นะฮะ อ่ะโหนปีกอินซีไปเยอรมนีครับ บุนเดสลีกานี่น่าติดตามเพราะว่าสูสีมาก แชมป์เก่าเลเวอร์คูเซ่นครับ เปิดบ้านเจอกับโฮลชไตน์คิลชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นนะเพราะว่าเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นครั้งแรกแล้วก็ เจ็ด นาทีแรกเลเวอร์แชมป์เก่าก็ซัดเคียวไป สองศูนย์ แต่เคียวกลับมาตีเสมอจบเกมที่ สองสอง เป็นแต้มที่ สอง ในลีกสูงสุดของเยอรมนี อ่ะแชมป์เก่าสะดุดแล้วรองแชมป์บาเยิร์นบุกไปเจอทีมอันดับ หก อินซีแฟรงก์เฟิร์ตครับ เสือใต้นำอยู่ สามสอง แต่วิสุดท้ายโดนโอมาร์ มามูชจัดไปจบ สามสาม สถานการณ์หลังผ่านไป หก นัด เลเวอร์แชมป์เก่าอยู่ที่ ห้า ตามฟรายบวก แฟรงก์เฟิร์ต ไลป์ซิก และบาเยิร์น ที่สเปนนะบาร์เซโลนาชุดเขียวฟอร์มเชี่ยวเลวันดอฟสกี้จัดไปเหมาสามบาร์ซ่าบุกชนะเดปอร์ติโว สามสอง นำสองทีมจากมาดริด บียาร์เรอัลและโอซาซูนา ปิดกันที่อิตาเลียครับ ดาวิดเดเฮียกลับมาแล้วแล้วไม่ใช่ธรรมดาเซฟหนึ่งจุดโทษเซฟสองจุดโทษพาลิลี่สีม่วงฟิออเรนติน่าชนะรองแชมป์ซีซั่นที่แล้วเอซีมิลาน สองหนึ่ง ฟิออที่มี degea เลื่อนมาที่ สิบเอ็ด มิลานอยู่ที่ หก ตามอูดิเนเซ ลาซิโอ ยูเว อินเตอร์ และจ่าฝูงนาโปลี ครบทุกลีกทุกวันจันทร์แชมป์จัดไปพุธนี้เจอกันใหม่